ไม่บ่อยครั้งที่จะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมทางการเมือง รวมทั้งการเมืองที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม ซึ่งเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่มันไกลตัวเรามากเกินไป อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ภารกิจหลักของสำนักงานนวัตกรรมนะครับ ข้อหนึ่งก็คือการสร้างการตระหนักรับรู้ ต่อความสำคัญของนวัตกรรม แล้วก็การที่เราเนี่ยจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าชาติแห่งนวัตกรรมขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นในงาน Hackathon ครั้งนี้ผมเชื่อว่าเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในภาคประชาสังคม ในภาคเยาวชนคนรุ่นใหม่ รวมทั้งกลุ่มพรรคการเมืองด้วย แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆ ในการมามองถึงเรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวนโยบายที่หลังจากผ่านกระบวนการแฮกไปแล้วเนี่ย มันสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆครับ Hackathon เป็นเครื่องมือที่ต้องบอกว่ากลุ่มสตาร์ทอัพเริ่มใช้กันมาสักพักแล้วนะครับ เป็นการที่คน มาระดมอยู่ด้วยกัน อย่างมากก็ไม่เกิน สาม วันนะครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่หลับไม่นอน แล้วก็มีโจทย์มาร่วมกันว่าจะต้องแฮกคำว่าแฮกก็คือว่ามีสิ่งที่เราเรียกว่า pain point หรือปัญหาที่ต้องไปแก้ เราใช้ Hackathon เป็นเหมือนกับการจุดประกายความคิด การที่ได้ฟังสิ่งที่เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แต่อาจจะต่างมุมมอง แล้วมารวมกันเป็น solution ใหม่ๆ เป็นกิจกรรมที่ทำให้คนจากหลากหลายประสบการณ์ชีวิตเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าอัดแน่นอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เอาไอเดียทั้งหลายมาแข่งกัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันต้องมีการนำเอาไอเดียที่ถูกคัดกรองมาแล้ว เอาไอเดียที่มันดีๆเนี่ยนำไปสู่การนำเสนอให้กับกลุ่มบุคคลที่เขาสามารถที่จะนำเอาไอเดียเหล่านี้เนี่ยไปใช้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ มีทั้งทรัพยากร มีทั้ง ผมใช้คำว่าอำนาจการเปลี่ยนแปลงด้วย สิ่งเหล่านี้มันถึงจะเกิดขึ้นมาที่เราเรียกว่านวัตกรรมทางการเมือง ภาพแบบนี้มันเห็นตลอดนะครับ การบอกว่ามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นประชาพิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบาย มักจะเป็นแบบนี้หมด แต่ว่าถ้าเรามองจากมุมของการทำ Hackathon เนี่ยก็คือว่าทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ถ้าอยากจะเข้ามาใน Hackathon เนี่ย ก็ก็ต้องเข้ามาอยู่ในกลุ่ม แล้วก็ต้องนั่งรับฟัง คนในกลุ่ม ในขณะเดียวกันเนี่ย ทุกคนจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ต้องนำเสนอสิ่งที่เป็นไอเดียของตัวเอง แล้วก็ทำให้ทุกคนยอมรับในพื้นที่ที่เป็นกลุ่ม หลังจากนั้นเนี่ยต้องมา pitch กันด้วย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามองได้เลยว่ามันคือการสร้าง กระบวนการประชาธิปไตย นะครับ ทุกคนมีส่วนร่วมจริงๆ ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายของการทำ Hackathon ผมทำไมบอกว่าต้องเป็นการทดลองใช้ เพราะมันไม่มีอะไรการันตีนะครับว่าไอเดียเหล่านี้มันจะ work จริง แต่เมื่อมีการทดสอบมีการนำเอาไปใช้แล้ว ถ้ามัน work จริงๆเนี่ยแล้วคนเริ่มใช้และแพร่กระจายไอ้นี่คือนวัตกรรมที่เราเรียกว่านวัตกรรมเชิงนโยบาย กระบวนการเหล่านี้มันน่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้อย่างดีครับ ประเด็นความท้าทายมี สาม ข้อครับ ก็คือ นวัตกรรมจะไปเสริมสร้างโอกาสในการเติบโตการหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางได้อย่างไร โดยใช้ศักยภาพของบริษัทที่มาอยู่ในเมืองไทย คงไม่ใช่บริษัทไทยอย่างเดียวนะครับ เราต้องเปิดโอกาสให้กับสตาร์ทอัพ เปิดโอกาสให้กับนักวิจัยจากทั่วโลกนวัตกรที่เขาอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบในเมืองไทยนี่แหละ ให้เติบโตในประเทศไทยได้อย่าง เต็มที่นะครับก็มันก็เป็นส่วนที่สอง ประเด็นเรื่องของคือคอร์รัปชันนวัตกรรมหลายตัวนะครับ เป็นทั้งส่วนที่สามารถทำให้เกิดคอร์รัปชันได้ แต่ในขณะเดียวกันนวัตกรรมบางตัวก็จะเป็นส่วนสำคัญมากในการที่จะไปแก้ปัญหาคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนไม่ว่าจะเป็นตัวกระบวนการบริหารจัดการที่โปร่งใสเรื่องของธรรมาภิบาล ที่ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับความโปร่งใส อีกข้อหนึ่งเราจะอยู่ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงธรรมชาติต่อไปอย่างไร เราใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตในเมือง เมืองมหาศาลเมืองใหญ่ของเราเป็นใหญ่ คนเมืองเนี่ยก็จะเป็นนวัตกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะน้ำเสีย รวมทั้งการใช้ชีวิตการบริโภค ดังนั้นระบบนวัตกรรมของไทยในอนาคตน่าจะให้ความสำคัญใน สาม เรื่องนี้ครับ ในบทบาทของภาครัฐนะครับ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่มุ่งเน้นในการใช้นวัตกรรม อาจจะมาจากคนไทยก็ได้ อาจจะมาจากหลายที่ก็ได้ แต่มุ่งเน้นทำให้เกิดการใช้นวัตกรรมในการเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลและลดโอกาสในการรั่วไหล ในประการที่สองก็คือเรื่องของการที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานทางนวัตกรรมมากมายเลย ที่อยู่ในสถาบันวิจัย ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันต้องเกิดกระบวนการถ่ายทอดไปสู่การทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ ให้ใช้ประโยชน์องค์ความรู้เหล่านี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ และอยู่ในราคาที่เหมาะสม และระยะเวลาที่ถูกต้องด้วยทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นนี้เติบโตได้ด้วยศักยภาพ และโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ ข้อสุดท้ายก็คือประเด็นเรื่องของการยกระดับตลาดทุน ตลาดการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนในภูมิภาค หรือหน่วยงานต่างๆที่เข้ามานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย รัฐสามารถที่จะเข้าไปสนับสนุนเข้าไปช่วยเหลือทำให้โอกาสในการลงทุนนี้มันง่ายขึ้น โดยใช้เงินของภาครัฐบวกกับภาคเอกชนรายใหญ่นะครับทำให้การเงินทางนวัตกรรมของประเทศเนี่ยเป็น leader ในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือในระดับเอเชียแปซิฟิกก็ตามครับ หัวใจสำคัญก็คือว่าเราอยากให้พรรคการเมืองที่มีโอกาสเข้าไปเป็นรัฐบาลรวมทั้งพรรคฝ่ายค้านขนาดใหญ่ในอนาคตเนี่ย รับฟังสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็เอาไปปรับ เอาไปใช้ และอยากให้มีการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คงไม่ใช่แค่ในช่วงเลือกตั้งอย่างเดียว เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยภาคประชาสังคม กลุ่มคนที่เสียงน่าจะเบาเสียงที่น้อยที่สุดเนี่ยก็น่าจะมีเครื่องมือใหม่ๆ ลักษณะนี้เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนที่จะทำให้เสียงของเขาเนี่ยได้ยินไปในทุกภาคส่วน อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมทางการเมืองและนวัตกรรมสังคมที่ต้องช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ทำให้บ่อยที่สุดครับ